ธุรกิจติดดาว สนับสนุนโดย สลากออมทรัพย์ธกสสนใจติดต่อที่ธกสทุกสาขา สถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรม
กลับเข้าสู่รายการธุรกิจติดดาวกันต่อค่ะ คุณผู้ชมคะผลิตภัณฑ์ที่อยู่ตรงหน้าบูนี้นะคะ เป็นแค่ส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดจากบริษัทซอสพริกไทยรุ่งเรืองจำกัด หรือที่หลาย ๆ ท่านรู้จักกันในชื่อของซอสพริกตาม้าบินนั่นเองค่ะ ช่วงไอเดียติดดาววันนี้นะคะ พี่เมธพรหมเมธจะพาเราไปบุกถึงโรงงานผลิตซอสพริกกันค่ะ จะไปดูกันว่ากว่าจะมาเป็นซอสพริกหน้าตาแบบนี้ได้ เขามีกระบวนการในการผลิตยังไงค่ะ และที่สำคัญนะคะ ซอสพริกไทยรุ่งเรืองกำลังจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกสู่ตลาดอย่างซอสต้มยำนั่นเองค่ะ รสชาติจะเป็นยังไงต้องติดตามค่ะ เรียกได้ว่าผู้ประกอบการที่นี่เขาไม่หยุดพัฒนาจริงๆเลยล่ะค่ะ
ไอเดียติดดาว
สวัสดีครับคุณผู้ชมไอเดียติดดาววันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มความอร่อยให้กับอาหารครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ของบริษัทซอสพริกไทยรุ่งเรืองจำกัดครับชื่อก็บอกแล้วครับว่าเป็นซอสแต่ว่าจะเป็นซอสอะไรบ้างแล้วก็มีความพิเศษยังไงที่สำคัญคือเพิ่มความอร่อยให้กับอาหารได้ยังไงครับเดี๋ยวตามผมไปหาคำตอบกันครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณไกรศักดิ์ธีรโชติมงคลนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทซอสพริกไทยรุ่งเรืองจำกัดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมทราบมาว่าซอสพริกไทยรุ่งเรืองเนี่ยทำธุรกิจมากว่าห้าสิบปีแล้ว
ใช่ครับ
เล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับว่าจุดเริ่มต้นของธุรกิจเราเป็นยังไงครับ
ธุรกิจนี้เริ่มต้นด้วยคุณพ่อผมนะครับ ประมาณสัก ห้าสิบห้า ปีที่แล้วความหวังก็คือว่าอยากจะมีฐานะที่ดีขึ้นนะคุณพ่อก็เลยตัดสินใจมาตั้งธุรกิจตรงนี้
อืม ครับ
แล้วเขาก็มี vision ว่าเราเนี่ยอยากจะโตไปในแง่ของการเป็นผู้ผลิตซอส โดยเฉพาะซอสพริกตอนนั้น
ผลิตภัณฑ์เรามีอยู่กี่ประเภทกี่ชนิดนะครับ
คือหลักๆเนี่ยเราจะเป็นกลุ่มของซอสแล้วก็ซอสที่เป็นสามารถใช้ในการปรุงอาหารได้อย่างตัวซอสพริกตัวนี้ตัวแรกของเราเลยซอสพริกมาบิดนะครับผมว่าคนไทยรู้จักกันดีตัวนี้ทานกับไข่เจียวอ่าหอยทอดผัดไทยเนี่ยใช้ได้เยอะแล้วตัวต่อมาก็จะเป็นตัวน้ำจิ้มไก่ของเรานะฮะ
อ่ะ ไข่เจียว อ๋อ เรียกว่าไก่ทอดไก่ย่างไก่อะไรจิ้มนี่ได้หมดเลย
ใช่ ถูกต้องโดยเฉพาะภาคใต้แถบภูเก็ตเนี่ยโรงแรมระดับ สี่ห้า ดาวขึ้นเนี่ยก็ใช้ของเรารวมถึงตัวบ๊วยด้วย น้ำจิ้มบ๊วยเนี่ยบ๊วยเจียอันนี้ก็ทำจากบ๊วยแท้ๆให้ความหอมความหวานครับ
อ่า นี่ผมชอบอันนี้มากเลย
น้ำจิ้มสุกี้จะเป็นสูตรกวางตุ้งรสชาติจะเข้มข้นจะทำเป็นสุกี้ผัดแห้งก็ได้น้ำมันหอยที่เราก็ผลิตเป็นตัวแกลลอนอย่างนี้นะหนึ่งลิตรกับห้าลิตรใช้ใน
นี่ นะ ครับผม นี่
ส่วนใหญ่เป็นพวกฮอริก้าร้านอาหาร
อืม
แล้วตัวล่าสุดของเราจะเป็นตัวเย็นตาโฟ ตอนนี้ก็ได้การตอบสนองที่ค่อนข้างดี
ทำเวลาเราเลือกจะทำอะไรใหม่ๆเนี่ย
ครับ
ผลิตภัณฑ์ใหม่เราเลือกจากอะไรครับ
ผมว่าสิ่งที่เราต้องดูก็คือเรื่องของเทรนด์ของตลาด ปัจจุบันเนี่ยลูกค้าต้องการสินค้าประเภทไหน pack size เป็นยังไง แล้วก็ความถี่ในการใช้เป็นยังไงบ้างเพราะเราก็ต้องศึกษาเรื่องข้อมูลพวกนี้ แล้วก็วินิจฉัยกันว่าเราจะออกสินค้าตัวไหน แล้ว pack size เป็นยังไง
ที่ตรงใจกับตลาดตรงใจกับผู้บริโภค
ที่ตรงใจกับตลาดถูกต้องครับ
พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
มีได้รับความช่วยเหลือหรือการสนับสนุนอะไรจากหน่วยงานของรัฐบ้างไหมครับ
มีครับ โดยเฉพาะสถาบันอาหารก็โดยตรงเลยเขาก็จะดูแลเรื่องของขบวนการผลิตอาหารการออกสินค้าใหม่
ครับ
แล้วก็รวมถึงเรื่องของการหาตลาดใหม่ๆให้ด้วย
อ๋อ
อย่างที่ผ่านมาเราก็จะมีตัวซอสจะเป็นตัวซอสต้มยำนะฮะ ตัวนี้ก็จะสามารถใช้ในการผัดหรือเป็นการจิ้มต้มยำได้ แต่ตัวนี้เนี่ยเราเพิ่งตัวใหม่เราเราเราเพิ่งใช่ใช่
อยู่ระหว่างการผลิตอยู่
การผลิตแล้วก็การออกแบบดีไซน์เรื่องของฉลากอยู่
อืม อืมแล้วอย่างเมื่อกี้บอกว่าตลาดมีการหาตลาดใหม่ๆนี่คือมีทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วย
ใช่ โดยเฉพาะต่างประเทศ เพราะว่าช่วงนี้ เอ อี ซี เนี่ยตลาดกำลังมา แล้วโดยเฉพาะในกลุ่มของ ซี แอล เอ็ม วี เหมือนกัน
ครับ
ก็เป็นตลาดที่ค่อนข้างใหม่ ความต้องการสูงมาก คราวนี้สิ่งที่สถาบันอาหารเขาได้ช่วยผู้ประกอบการก็คือให้ความรู้ให้ข้อมูลเชิงลึกของแต่ละตลาดที่เราจะไป แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการทำ business matching ก็จะพาผู้ประกอบการไปที่ประเทศที่เราอยากจะไปเปิดตลาด
อืม อืม
โดยการประสานงานผ่านทางภาครัฐฝั่งนู้นแล้วก็ดึงคนที่สนใจมาคุยกับเรา
ครับ
ตรงนั้นก็จะเป็นการที่ช่วยผู้ประกอบการในการเปิดตลาดใหม่
สำหรับอุตสาหกรรมซอสในประเทศไทยเนี่ยมีการเติบโตที่สูงขึ้นมากนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมา แล้วก็ผู้ประกอบการที่ทำซอสขายนะครับก็จะมีตั้งแต่ภูมิปัญญาไทยพื้นบ้านใส่บรรจุขวดแล้วก็ส่งมอบให้กันอย่างซอสสุกี้ซอสเย็นตาโฟซอสพริกซึ่งมีวิธีการผลิตรูปแบบต่างๆซอสไทยรุ่งเรืองก็เป็นอีกหนึ่งผู้ประกอบการที่เข้ามาเข้าร่วมโครงการในการพัฒนาธุรกิจอุตสาหกรรมอาหารในโครงการ Top ซี อี โอ เราได้เห็นผลิตภัณฑ์ของเขานะครับในการทำตอบสนองทั้งผู้บริโภคแล้วก็รวมทั้งผู้ประกอบการอย่างเช่นร้านค้าที่ขายก๋วยเตี๋ยวริมถนนหรือว่าร้านค้าเล็กๆเนี่ยก็สามารถใช้ซอสสำเร็จรูปจากไทยรุ่งเรืองได้ตอนที่ไทยรุ่งเรืองเข้ามาเรียน Top ซี อี โอ เนี่ยเราได้เห็นว่าวิธีการทำให้ซอสมันคงทนถาวรต้องใช้วิธีการพัฒนาแล้วก็สร้างสูตรใหม่ๆครับแล้วก็อยากจะให้ shelf life ของซอสเนี่ยอยู่ได้นานมากกว่าปกติด้วยทำยังไงบ้างเพื่อไม่ให้สูญเสียทางมูลค่าทางของอาหารแล้วก็ถูกหลักโภชนาการแล้วก็รสชาติคงไว้
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ในไลน์ผลิตของซอสพริกไทยรุ่งเรืองแล้วครับ คุณไกรศักดิ์ครับเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าในไลน์ผลิตเราเนี่ยมันมีกระบวนการยังไงบ้างครับ
ครับผม ขั้นตอนแรกจะเป็นขั้นตอนของการรับพริกเข้ามาแล้วก็ล้างพริกแล้วก็บดพริกแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในห้องนี้นะครับแต่ในผมเล่าในห้องนี้ก่อนละกันขวดที่เราได้มาจะเป็นขวดใหม่จะมีการล้างให้สะอาดก่อนหลังจากนั้นจะขึ้นกระบวนการบรรจุหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีการตอกฝา
ครับ ตามเลยครับ
บล็อกไม่ให้สิ่งสกปรกหล่นเข้าไปในขวด แล้วหลังจากนั้นปุ๊บก็จะมีการปาดฉลาก แล้วหลังจากนั้นก็จะมีเครื่องขึ้นรูปกล่อง ซึ่งปกติเราจะใช้คนมาขึ้นรูปแต่อันนี้ก็จะเป็น automatic
อืม
แล้วก็หลังจากขึ้นกล่องเสร็จปุ๊บเราก็จะมีการยกขวด นะฮะเป็นเครื่องอัตโนมัติเหมือนกัน
อยากให้คุณไกรศักดิ์บอกนิดนึงครับว่าจุดเด่นของตราม้าบินเราเนี่ยครับคืออะไรครับ
สินค้าของเราอยู่คู่กับครัวไทยแล้วก็ร้านอาหารไทยมา ห้าสิบ กว่าปี แน่นอนเรื่องรสชาติเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด สอง เรื่องของความปลอดภัยทางด้านอาหารที่เราให้ความสำคัญมากนะครับ แล้วก็การพัฒนาต่อเนื่องเรื่องของตัวสินค้า
อืม
นะออกสินค้าใหม่ๆ เพื่อจะตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคหรือจะเป็น pack size ใหม่ เพื่อที่จะตอบตอบสนองความต้องการการใช้ใหม่ๆของลูกค้าครับผม
ครับคุณผู้ชมครับเห็นแล้วนะครับว่าผลิตภัณฑ์ซอสพริกไทยรุ่งเรืองครับมีกระบวนการคิดกระบวนการผลิตที่มีมาตรฐานครับที่สำคัญมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกสู่ตลาดอย่างต่อเนื่องด้วยครับทำให้ซอสพริกตราม้าบินสามารถครองใจผู้บริโภคมาอย่างยาวนานครับและนี่คือไอเดียติดดาวในวันนี้ครับ
ก่อนจากกันในช่วงมองรอบทิศกระชับมิตรชุมชนนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางพาราในจังหวัดเลยค่ะ ที่เขาพัฒนารูปแบบของธุรกิจจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน สู่รูปแบบสหกรณ์เพื่อเพิ่มศักยภาพในการบริหารจัดการนั่นเองค่ะ และยังเพิ่มอำนาจในการต่อรองราคาในตลาดยางพาราอีกด้วย ที่สำคัญในอนาคตยังมีเป้าหมายที่จะสร้างโรงงานแปรรูปยางเป็นของตัวเองอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวดีๆของธุรกิจที่หลากหลายแบบนี้ได้ใหม่ ทุกเย็นวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีค่ะสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วบูและทีมงานธุรกิจติดดาวต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สหกรณ์กองทุนสวนยางศรีอุบล ตำบลหนองหญ้าปล้อง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย เกิดจากการรวมกลุ่มของเกษตรกรชาวสวนยาง ที่มีการพัฒนารูปแบบธุรกิจ จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน สู่การรวมกลุ่มในรูปแบบสหกรณ์ ทำให้ชาวสวนยางมีอำนาจต่อรองด้านราคาผลผลิต กับบริษัทแปรรูปยางพารารายใหญ่ได้
ชาวสวนยางในกลุ่มของศรีอุบลนี่เป็นเกษตรกรที่ปลูกยางต่างคนต่างขายราคาก็ไม่สู้ดีนัก ก็เลยมารวมกันเพื่อให้ได้ปริมาณเยอะๆพอต่อมาเรา มีศักยภาพขึ้น เราก็จดทะเบียนเป็นสหกรณ์เน้นที่ การมีส่วนร่วมของสมาชิกก่อนที่เราจะขายเราก็ต้องสำรวจปริมาณ สำรวจความต้องการของสมาชิกเป็นหลักการรวมกลุ่มนี้ทำให้เกษตรกรนี่ความเป็นอยู่ดีขึ้นครับมีความสามัคคีมีความรักใคร่กลมเกลียวกันครับ
ยางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งของเกษตรกรในเขตพื้นที่ภาคอีสาน แต่ด้วยราคายางที่ตกต่ำอย่างต่อเนื่อง ชาวสวนยางภาคอีสานจึงหันมาผลิตยางก้อนถ้วยที่มีต้นทุนต่ำ ทำง่าย ใช้น้ำน้อย ประหยัดค่าแรง และยังขายได้เร็วกว่ายางแผ่น
ก็กองทุนสวนยางศรีอุบลเนี่ย เริ่มมาจากการรวมกลุ่มนะครับโดยท่านผู้ใหญ่สง่าเป็นแกนนำนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายของธนาคารพอดีที่จะให้ ชุมชนเนี่ยบริหารจัดการทรัพยากรในชุมชนด้วยการไปรวมกลุ่มแต่ตอนนี้นะครับทาง ท่านประธานเนี่ยได้ยื่นเสนอไปที่ธกสว่าจะขอ ดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับการแปรรูปนะครับจาก ยางก้อนถ้วยนะครับ เพิ่มมูลค่าขึ้นมาอีก เป็นยางเคฟเป็นยางอัดแท่งต่างๆซึ่งเมื่อสหกรณ์เข้มแข็งได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเข้ามาเพิ่มทุนเข้าไปให้ เพื่อที่เขาจะได้ พัฒนาคุณภาพของผลผลิตต่างๆเนี่ยนะครับขึ้นไปอีกระดับหนึ่งจนเป็นสามารถเพิ่มมูลค่าได้